สวัสดีครับทุกคนครับผมกิต ZAPA Rider นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ปตทแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้ก็ เติมน้ำมัน Scoopy พันอาของเรานะฮะวันนี้มีพี่ใหญ่นะครับ สามร้อย แอล เนาะไปกับเราด้วยแล้วก็จะมี เอ็ม เอส เอ็กซ์ อีกหนึ่งคันของพี่เอกนอแมดนะฮะก็เดี๋ยวเจอกัน ไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้เต็มถัง เก้าสิบห้า จัดไปฮะ นี่นะฮะตอนนี้เรามี เรื่องเล่าใหม่ประสบการณ์ใหม่นะครับตอนนี้ยางแบนนะครับอาจจะรั่วหรือซึมก็ไม่แน่ใจสำหรับรถพี่นิวเนาะ นี่สองหน่อนั้นยังไหวฮะเนี่ยผมคันสุดท้ายเลยผมตามเขาตามไม่ทันเลยแต่ละคนขับไว
โมครับโมโมบอกเลยบอกในกล้องเลยว่าโมครับ
แต่ละคันขับไวมากผมตามไม่ทันเลย
ไม่ได้นะกิจ ZAPA Rider นี่ห้ามขับรถด้วยนะครับเราจะทำให้พวกคุณเหงานะครับ นี่ครับ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ตรงห้วยโป่งอ่ะตรงนี้มีส้มนะมีส้มห้วยโป่งที่ดังอยู่
คนนี้
นี่ฮะสรุปตอนนี้เราจะจอดรถฝากไว้ที่ร้านคุณแม่นะฮะเป็นร้านของชำนะฮะฝากทุกคนแวะด้วยนะครับที่ห้วยโป่งนะครับใครมาทางนี้นะครับแวะได้นะครับเครื่องดื่มขนมเพียบครับเสบียงเพียบครับ คุณแม่น่ารักเลยครับรับฝากรถ <laughs> จำเป็นละ <laughs> ไปครับทุกคนครับเดินทางกันต่อเดี๋ยวพี่นิวจะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กิจไปแล้วก็ ฝากกระเป๋าไว้ที่รถพี่เอกนะครับ ลุยไหมพี่เอกไหวไหม
ลุยได้อยู่แล้ว
จัดไป เซ็กซี่ทริปเลยทริปนี้
ความเซ็กซี่
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย นี่ครับทุกคนตอนนี้เรา จอดเป็นพักๆเพราะว่าพี่นิวเดินลงเดินด้วยนะเพราะว่าทางที่ขึ้นจากหนองเขียวขึ้นมาเนี่ยมันชันมากๆและเจ้า Scoopy น้อยของเราเนี่ยด้วยซีซีของเขาเนี่ยน้อยมากร้อยเนาะร้อยนิดๆก็ ก็เหมาะกับการมาคนเดียวอยู่ดีแต่ถ้ามาสองคนเป็นแบบอาจจะแฟนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพอไหวแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเราสองคนเนี่ยไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับถ้าอย่างผมไปเที่ยวแบกของไปด้วยก็น่าจะคนเดียวแล้วก็มีกระเป๋าข้างหลังเนาะอันนี้เราสองคนน่าจะคนละเกือบร้อยอ่ะก็สองคนก็สองร้อยโลอันนี้ก็จอดกันก่อน นี่ฮะ เพราะว่าพี่นิวกำลังเดินมานู่นฮะ เดินชันอยู่นะเพราะว่าระยะทางเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เออ มันถ้าถ้ามันพอมีจังหวะขึ้นลงอ่ะรถยังพอมีแรงไปแต่เนี้ยมันขึ้นอย่างเดียวเลยมันขึ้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 นไม่มีพักเลยแต่ Scoopy เรายังไหวนะ โอ้โหยอมใจจริงๆทนมาก โอ้โห ตอนนี้พี่เอกรอข้างบนนะพี่เอกขึ้นรอข้างบนแล้ว ดูดูทางโค้งสวยมากเลยโอ้โหสาดโค้งมาฟิวป่าสน ใช่ไหมวะ <laughs> พูดไปเรื่อยนี่ฮะพี่นิวเดินมาแล้ว ยังไหวไหมพี่นิว ไหว นี่นี่ยังไหวนะยังไหวนะยังไหว กางเกงโชว์โชว์ โชว์กางเกงขาดนะเมื่อกี้นี่โดดโดดลงเดินไงแล้วก็โดนนี่เกี่ยวเลยเนี่ยเกี่ยว เรียบร้อย ยางรั่วไม่พอกางเกงรั่วด้วยตอนนี้ <laughs> ไปกันต่อฮะลุย จะถึงกี่โมงตอนนี้กี่โมง เที่ยง <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวจะยังเปิดใช่ไหมพี่ทันไหมทันไปไปกินก๋วยเตี๋ยวให้มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยของเราหน่อย เอาเที่ยน้ำมันจะหมดเหรอ อ๋อไม่ใช่แม่งกำลังขึ้นกำลังขึ้นตกใจ
รถ service เรา
คือว่าข้างบนมีปั๊มหลอดไหม
มีครับมีขวด
จัดไป ยกเลยดิยกเลย เอฟ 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 เอ้ย
เออ
เอ้ย เอาเด้เอาเด้
เออ
เอาเด้เอาวะ
เออ
เอาวะ
เอาเว้ย เฮ้ย
เลย
มามาดูวิวกัน คุ้มค่ากับการเดินทางไหมวันนี้ดูพี่นิวสงสาร <laughs> เอ็นดูกางเกงลมเย็นเขาเรียกว่าเป็นระบบแอร์
ลมเย็น
อันนี้เป็นระบบแอร์ส่วนตัว
เออแอร์ส่วนตัว
เย็นยันไข่
เย็น โอ้แล้วแล้วดูวิวดิดูวิวอ่ะ
อลังการ
เชด
ยอดดูไกลๆมันมีฝนตกด้วย
โอ้สุดยอดอ่ะ โอ้ดูดูดูความเท่ของพี่นิวครับดูดิโอ้โหชอบอ่ะท่านี้ เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาขาขึ้นเลยแล้วสองนี่ โชว์ โชว์โชว์ความเซ็กซี่
ดูตอนลงรถเป็นไง
เออ โหแล้วดูวิว
แจ่มมะ
โอเค
จะผ่านหนองไหมครับ หนองหนองเขียว ร้านอะไรอ่ะกาแฟเหรอ
บ้านช่าง
อ๋อ
บ้านช่างบ้านช่างซ้อน อ้าวให้อีกต่างหาก
เอาร้องไห้เลย อะไรลูก
เป็นไรอ่ะ
ไข่ไปเลย
อ๋อขวา
อ๋ออ๋อทางนู้นใช่ไหม ไปได้ครับ
นี่กลัวเขาจะปิดตก
นี่นี่เป็นลานจอดรถจอดแล้วก็เดินเข้าไปได้
ตรงนี้
โอ้โหโอ้โหคึกคักนะคึกคักนะ
อ๋อลานหญ้านี่ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย
เออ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 ทางดีๆไม่ไปเออ โอ้นู่นน่ะหนองเขียวนะฮะฉายาหนองเขียว
เราสามารถออกตรงนี้ไปออกนู่นได้
อ๋อเหรอเราจะไปถึงไหนครับ
อ่าไปถึงไปถึงหญ้านู่นเลยครับ
พอถึงแล้วเล่นใหญ่เลย ชอบแบบมี story มี story หนองเขียวแล้วนี่คือหนองเขียวเรามาถึงหนองเขียวจริงๆแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอารถจี๊ปมาจอดแคมป์เลย เขาให้แคมป์ไหมอ่ะเอาเข้าเข้าทางนู้นได้รถยนต์เข้านู้นที่เขาเข้า
ใช่ได้สิ อ๋อเนี่ยตรงเนี้ยที่บอกว่ามันจะลงมาใช่ไหมมันแบบมันเปิดรอบนี้
อ่าฮะ
ง่ายแคมป์ตรงนี้
เฮ้ยสวยสวยเอาโดรนบินสวยๆเลยถ้าเรามาแคมป์อ่ะเนาะ รอบหน้าเจอกันครับแก้มือรถยนต์ ครับสวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้เราแวะกินข้าวที่หนองเขียวนะครับข้างๆริมแบบหนองเลยนะ แต่เมื่อกี้ติดอ่างด้วย <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันหิวข้าว โหน่ารักมากมาถึงสวัสดีครับเลย เนี่ยแวะมากินกันได้นะครับร้านนี้เปิดวันนี้เรามาแล้วเปิดนี่รอดไปไม่ fail นะไม่ fail ไปกินข้าวพี่
บาย
เดี๋ยวนะโอ้โหดูน้ำส้มเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายรูปแป๊บนึง้นะหนึ่งสองเอ้ย
เย
เอ้ย
เอ้ ยนี่ครับมีติดอะไร
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราถึงตรง นอนนา นานอนหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมโฮมสเตย์เราไปถ่ายรูปเล่นกัน เป็นจุดที่เรามาแวะหลบฝนก่อนตอนนี้นะครับ ทางเละเอาเรื่องนะแต่ยังไหวอยู่ Scoopy ยังมาได้ครับ เข้ามาไม่ลึกมาก จะเติมน้ำมัน
อ๋อโอเค
แล้วตอนนี้เรามาเติมน้ำมันนะฮะที่บ้านพระนอคีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าที่เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ ที่นี่ลิตรเท่าไหร่ครับขวดขวดขวดกี่บาทเท่าไหร่นะห้าสิบขวดละห้าสิบเอาสองขวดนะครับ กลับผิดมาเป็นดีเซลเรียบร้อยนะ อ้าวที่หายแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีดีเซลใช่ไหม
เอาไม่มี เขาเขามีกลวยไหมครับ หรือว่ายัดเลย อ่ากลวยมีเขามีนะฮะ นี่บ้านพระนอคีนะครับก็มีน้ำมันให้เติมด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อเพลิงนะ Scoopy ของเราตอนนี้ก็ ใช้งานมาอย่างหนักหน่วงอย่างที่ทุกคนเห็นระหว่างทาง ก็ต้องเติมพลังกันหน่อย
ใช่
ตอนนี้พี่นิวกำลังเติมเข้าไปฮะ ขวดหนึ่งก็ขวดละลิตรเนาะประมาณนะ
ใช่คนละลิตรโดยประมาณ <coughs>
ขวดละลิตรหนึ่งลิตรละห้าสิบบาท อุ้ยเฮ้ยเชี่ยโทษโทษโทษ โอ้ยนี่กลับแม่ฮ่องสอนได้เลยเนี่ย จริงเหรอ ถามตัวเองจริงเหรอ นี่ฮะสุดยอด มาเติมน้ำมันกันได้นะครับจุดนี้ติดถนนเลยในหมู่บ้านนะครับ น่าจะได้สักถังหนึ่งปะถึงไหมเฮ้ยมันสองลิตรมันน่าจะ ครึ่งครึ่งครึ่งถังนะ
ครึ่งถัง
ประมาณนี้โอเคครับเจอครับทุกคนครับลุยต่อไป
เอ๊ะเหมือนอย่างที่ผมมา
อืม
ก็ ถ่ายคอนเทนต์
ใช่
อะไรเหรอพี่
ขอบคุณครับ
ผมตกไหม
ทุ่งบัวตองดอยแม่อุคอ เป็นคนธรรมดาบางคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอนั้นควงแขนใคร อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนใด และเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแทนใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอที่งดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจางถ้าเธอนั้นจะไม่มองมาคอยดูว่าจากคงหมดการนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาราวาชมเอ่ยช่องงามมารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งระทึงใจแค่เพียงนิดเดียวสมัครพิรมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ร้างราดังคำลือเรื่องหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวก็ซาบซึ้งถึงวิญญาณรำพึงคอยพาคนถึงอาจิน